ผู้ชนะสิบทิศตอนที่ 40 เผชิญหน้าคู่แค้นเก่าตอนที่ 1 พระราชธิดาหันมากระนาบเจ้าขุนวังซ้ำ แต่เจ้าหนุ่มไม่ได้ติดใจเรื่องที่นางดุ ด้วยได้ยินออกนามสอพิญญา ชื่อนี้เคยคุ้นมาแต่ก่อนก็ตกใจมากกว่า เจรจารับผิดกับพระราชธิดาจนคลายพิโรธแล้ว จึงค่อยซักถามว่า อันคนที่ออกชื่อว่าเป็นคู่มั่นแม่อเทตยา แลจะมาเป็นหลานเขยพระเจ้าแปรนั้นคือผู้ใด แม่ลูกหลวงตอบว่า แม่อเทตยานี้พระบิดาจองไว้เป็นคู่น้องชายพระเจ้าหงสาวดี แลพระเจ้าหงสาวดีนั้น หากนับเนื่องแล้วก็เกี่ยวเป็นญาติกับราชวงศ์แปรเหมือนกัน ชนี้สอพิญญาคู่มั่นแม่อเทตยา มาดว่าจะมีศักดิ์เป็นน้อง แต่อายุแก่เกินกันก็จัดว่าเป็นพี่ พระเจ้าอยู่หัวกำหนดไว้จะแต่งการมงคลแม่อเทตยากับน้องชายพระเจ้าหงสาวดีในต้นเดือนหน้านี้ ประมาณอีกไม่กี่วัน ท่านก็คงจะได้พบหน้าผู้จะมาเป็นเจ้าของแม่อเทตยาแล้ว ข้าพเจ้าบอกให้นี้ เพราะเอ็นดูแก่คนที่จะหลงเข้าปลูกเรือนคล่อมบนตอ เจ้าหนุ่มได้ยินออกชื่อสอพิญญา ก็ขมวดคิ้วเป็นเชิงคะนึงความเก่า พระราชธิดาเห็นดังนั้นสงสัยไปเสียทางหนึ่ง คิดว่าขุนวังของนาง มีอะไรแม่อเทตยาหรือ แล้วแต่ละแม่กุสุมาก็พูดเป็นเชิงพอว่า หากท่านมังชงายอาลัยแม่อเทตยา และใฝ่ใจในนางถึงแก่จะกล้าชิงคู่มั่นแล้ว ข้าพเจ้าก็ตัดใจ จะช่วยเป็นการธุระให้ มังชงายดึงเอาแม่ลูกหลวงมากอดแต่เบามือ แล้วก็ว่า กุสุมาอย่าเห็นข้าพเจ้าเป็นคนละโมบในอิสตรีเกินไปนัก ข้าพเจ้านี้ลงปักรักผู้ใด ก็รักผู้นั้นเหมือนอย่างจะขายชีวิตให้ แม้นจะเป็นคนนิยมในเชิงสวาทก็จริงอยู่ แต่เรื่องรัก รู้ตัวว่าเป็นคนรักยาก อันความรักที่ถึงกับจะแย่งคู่อุปพิเศษเขาได้นั้น ต้องให้ได้ถึงครึ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้ารักกุสุมาอยู่บัดนี้ จึงจะแย่งได้ ราชธิดาน้อยฟังยอเป็นสำนวนดังนั้น ก็ซบหน้าลงกับอกเจ้าหนุ่ม และเปรมใจเป็นที่สุด ทั้งคู่ก็ปลงใจสวาทเจรจาเป็นรอยเดียวกันเป็นที่สำราญ จนพระเจ้าแปรเสด็จกลับมา ทั้งสองจึงผละออกจากกันแต่พระเจ้าอยู่หัวแก่เชิงกว่า ก็คะเนถูกว่าพระราชธิดากับขุนวัง คงได้เจรจาผูกไมตรีไว้แก่กันแล้ว แกล้งตรัสสัพยอกว่า เราละไปเสียเป็นนาน ไฉนใบบอกหัวเมืองจึงยังไม่ถึงครึ่ง ดูประหนึ่งว่าขุนวังและลูกหญิงเรา อยู่ลับหลังจะพากันละงานเสีย แล้วพระเจ้านรบดีก็รับสั่งแก่มังฉงายว่า บัดนี้ม้าเร็วล่วงหน้ามาแต่เมืองหงสาวดี แจ้งข่าวว่า อีก3 ราตรี อนุชาพระเจ้าอยู่หัวเมืองนั้นจะมาถึงเมืองแปร ฉะนั้นในหน้าที่ขุนวังให้มังฉงายเร่งจัดเรือนหลวงไว้เป็นที่รับแขกเมือง วางพนักงานให้ครบครันอย่าให้ผู้เป็นแขกร้อนใจได้ ครั้งนี้แม้นตัวยังไม่เคยการ ก็ให้ปรึกษาด้วยชองควาขุนวังคนเก่า เจ้าขุนวังถวายบังคมรับสั่งแล้วก็ออกไป พอสั่งพนักงานรองให้จัดเรือนหลวงแล้ว เจ้าหนุ่มร้อนใจอยู่ด้วยเรื่องความในใจ จึงรีบออกไปยังโรงช้าง เรียกหาเจ้าเจริญกโบเพื่อนเกลอ ปะตัวแล้วถามว่า พี่ท่านยังระลึกความบางอย่าง เมื่อเราสำนักอยู่ในเมืองตองอูครั้งโน้นได้หรือไม่ เจ้าเกลอย้อนถามว่าความใด มังฉงายตอบว่าความเกี่ยวแก่ผู้ชื่อสอพิญญา เจ้าเกลอเอามือตบขาตัวเข้าผางหนึ่งแล้วว่า ไอ้ทูตมอญ ผู้เคยไปเยี่ยมราชสำนักตองอูเมื่อปีที่แล้ว และไว้ยศกรีดกรายทั้งลอบใช้ทหารของมันทำร้ายพวกเรานั้นหรือจะเลงกโบจะลืมเสียได้ อันหน้าและชื่อมันฝังใจฝังกายอยู่ปะหน้าคนผู้นี้ และทหารคนสนิทประจำตัวของมันอีกผู้หนึ่งวันใด วันนั้นไม่มันก็เรา จะต้องกลายเป็นศพลงข้างหนึ่งเป็นแน่แท้ มังฉงายเอามือตบหลังเพื่อนเกลอแล้วว่า พี่ท่านจงอย่าวู่วาม เราจะได้ประจันหน้ากับสอพิญญานับอีก3 ราตรีนี่แล้ว แต่การปะหน้าสอพิญญาคราวนี้ ที่จะคับขันซะยิ่งกว่าเมื่อคราวพบมันในเมืองตองอู เพราะสอพิญญามาคราวนี้ จะมาทำการอุปาภิเษกด้วยหลานสาวพระเจ้าแปร การใดที่ท่านจะทำเอาแก่คนผู้นี้ ขออย่าทำเอาตามพละการ ให้หารือข้าพเจ้าซะก่อน สอพิญญามาคราวนี้ ไหนเลยไขลูหัวหน้าทหารดาบผู้เป็นพี่เลี้ยงคู่ใจของสอพิญญาจะไม่มาด้วย และเจ้าทหารดาบผู้นี้ก็ผูกใจเจ็บเราอยู่ แต่ในทีต้น เราจงยอมตัวเป็นฝ่ายรับ หนักนิดเบาหน่อยให้อดใจไว้ ข้าพเจ้าคะเนว่าการจะอยู่ในเมืองแปรนี้ เราคงไม่ราบรื่นเพราะเจ้าสองคนนี้เป็นแน่แท้ น่าจะหนักใจซะยิ่งกว่าที่แล้วมาซะด้วยซ้ำฉะนั้นข้าพเจ้าจะพาพี่ท่านจากโรงช้าง ไปอยู่ด้วยกันเสียที่ริมวังนอกมีการตื้นลึกประการใด อยู่ใกล้จะได้ปรึกษาทันท่วงที เจเลงกโบก็ว่า ข้าพเจ้าชอบนัก อยู่ห่างน้องเราดั่งเวลานี้คิดถึงไม่ได้เว้นวัน แล้วมังชงาย ก็นำเจเลงกโบมาบรรจุไว้ในหน้าที่พนักงานกรมวังตั้งแต่นั้น ครั้นได้กำหนดวันนัดราชอนุชาพระเจ้าหงสาวดีก็มาถึงเมืองแปร พระเจ้าแปรจัดต้อนรับเป็นอันดี สอพิญญาขึ้นเฝ้าถวายสารของกรุงหงสาวดีเป็นไมตรีแล้ว พระเจ้าอยู่หัวก็ปราศัยว่าหลานเรามาทางไกลเหน็ดเหนื่อยอยู่จงไปพักผ่อนให้สบายซะก่อนจึงค่อยเจรจากันถึงความอื่น สอพิญญาออกจากหน้าที่นั่งแล้ว แต่ยังมิทันเดินพ้นท้องพระโรงที่เฝ้าเหลือบเห็นรานองเข้า เคยสัมพันธ์เป็นที่รู้จักกันมา ตั้งแต่ครั้งเป็นทูตไปตองอูร่วมกัน สอพิญญาจึงหยุดสนทนาถามถึงทุกสุขรานองก็เจรจาด้วยเป็นอันดี ขณะนั้น ราชอนุชาพระเจ้าหงสาวดี เห็นหลังมังชงายเดินผ่านไปยังอายุน้อย แต่ท่วงทีโอ แลขุนนางในที่เฝ้าสังเกตว่ายำเกรง ย่อตัวเป็นเชิงคารวะอยู่ทั่วกันฉะนั้น สอพิญญาสงสัยใจถามว่า ผู้นั้นคือใครผู้ใด รานองแจ้งอยู่แล้ว ว่าถ้าบอกความละเอียดสอพิญญาก็คงจำได้ เพราะเมื่ออยู่ตองอูสอพิญญาคบกับเจ้าหนุ่มผู้นี้สนิทกว่าตนเสียอีก รานองจึงบอกไปแต่เพียงว่า คนผู้นั้นเป็นราชวัลลภพระเจ้าอยู่หัว ทำราชการศพพระราชอัธยาศัยนักจึงเลื่อนที่เป็นขุนวัง อนุชาพระเจ้าหงสาวดีก็ว่า ขุนวังมิใช่ขุนนางตำแหน่งน้อย ว่าถึงการใกล้ชิดแล้วก็ยิ่งกว่าเสนาบดีผู้อื่นเสียอีก ไฉนพระเจ้าลุงเราจึงวางใจคนอายุเยาว์ แม้นเป็นประยุรญาติก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง รานองตอบว่า คนผู้นั้นถึงอายุน้อยก็จัดเป็นคนใหญ่ ท่านลองระลึกดูบ้าง ว่าเคยได้ยินชื่อมังชงายมาจากที่ใด สอพิญญาได้ยินออกชื่อนี้ก็สะดุ้งคิดแลว่าที่นี้หาใช่แผ่นดินตะเบงชเวตี้ ยังจะมีคนชื่อมังฉงายเป็นใหญ่อยู่อีกหรือ รานองก็ปลอบว่า วันนี้ท่านมาวันแรกอย่าเพิ่งสนใจในเรื่องใดเลย ไว้วันพรุ่ง ติดใจสงสัยความใด ข้าพเจ้าจะชี้แจงให้ แล้วพอดีพนักงานวังมารอคอยเจ้าสอพิญญาไปณเรือนหลวง สอพิญญาก็ลาจากรานอง แต่สอพิญญาไม่วายครุ่นคิดถึงชื่อมังฉงาย ประกอบทั้งรูปร่างที่เห็นก็เพียงเผินๆถึงกับไม่จังหน้าก็พอจะจำได้ ถึงที่พักแล้วจึงเรียกไขลูพี่เลี้ยงมา เล่าความให้ฟังว่า บัดนี้ข้าพเจ้าเข้าไปเฝ้าพระเจ้าแปร พบเหตุอันไม่เป็นมงคลแก่ตัวประการหนึ่ง คือไม่แจ้งว่า เพราะเหตุใดไอ้เจเด็ดหรือมังฉงายคู่อริของเราแลท่าน จึงพลอยมาป้วนเปี้ยนเวียนวนอยู่ในราชสำนักเมืองนี้ด้วย แลมิหนำ ปรากฏว่าได้ยศถึงขุนวัง ความเดิมเรากับมันมีต่อกันประการใดไม่มีวันจะหายแค้น เมื่อมาปะกันเข้าชนี้ ก็ยากจะหักความแค้นให้เหือดลงเสียได้ ความไม่สงบน่าจะเกิดตามขึ้นเป็นแน่แล้ว แต่ที่นี้เป็นพื้นเขตของพระเจ้าลุง พวกพ้องเราทั้งผองก็พร้อมพรั่ง ซึ่งมันทำเราก้ำเกินไว้แต่การโน้น ก็จะเรียกเอาคืนทดแทนมันเสียให้หนำใจ ไขลูพอได้ยินออกชื่อเจเด็ด ก็ผุดลุกขึ้นชี้มือไปเบื้องฟ้าแล้วว่า พระเสื้อเมืองทรงเมืองทั้งหลายจงเป็นพยานเถิด เราจะขอจองเวรต่อไอ้ผู้นี้ ไปจนกว่าแผ่นดินกลบหน้า แต่สอพิญญาให้สติไขลูว่า ท่านนั้นพอเจอหน้ามันจงแซงทำเรือนเสีย อย่าหักโหมแต่ต้นมือ สอบถามให้ได้ความแน่ซะก่อน เพราะสังเกตว่า มันก็เป็นตัวโปรดของพระเจ้าแปรอยู่ ด่วนวู่วามจะขัดอัธยาศัยพระเจ้าแปร ฝ่ายเจเลงกโบเกลอขวัญมังชงาย นับแต่เจ้าขุนวังพาตัวเข้ามาสำนักในพระราชวังด้วย สืบมาสามเพลา ตัวไม่มีการประจำ ว่างหน้าที่ก็รำคาญใจ ตกเย็นรุ่งขึ้นจากวันที่ราชอนุชาพระเจ้าหงสาวดีมา เจเลงกโบจึงออกไปเดินเล่นณโรงช้างถิ่นเก่า เพลานั้นแดดอ่อนแล้ว นายช้างทั้งปวง จึงนำช้างคู่ขาของตัว ออกขับขี่กันณสนามซ้อมให้เป็นที่ระเริงไว้ และนายควานช้างทั้งหลายก็เห็นเจเลงกโบสหายร่วมสำนักมา ก็ตะโกนทักกันอึงคะนึง บ้างก็ว่า เจ้ามะจากลายเป็นชาววังไปเสียแล้ว เสียดายแต่การขับขี่ช้างศึกจะคลายความสันทัดลง เจเลงกโบยิ้มรับพวกควานนั้นแล้วร้องตอบว่า ข้านี้เป็นชายก็รักการเล่นตามประสาชาย ถึงไปอยู่แห่งอื่น ก็ตัดอาลัยโรงช้างเสียไม่ได้ จึงกลับมาเยือน และนายช้างหลายคนชอบอัธยาศัยเจเลงกโบ ครั้นซ้อมกันพอประมาณแล้ว ก็หยุดช้างยืนชุมนุมไว้ และลงมาสนทนาด้วยเกลอของมังชงาย เฮฮาอื้ออึงกันไปตามประสา ขณะนั้นมีคนหมู่หนึ่งมุ่งหน้าตรงมายังโรงช้าง และพวกที่ห้อมล้อมนั้น แต่งกายบอกลักษณะเป็นมหาดเล็ก ครั้นใกล้เข้ามา มหาดเล็กผู้หนึ่งก็วิ่งมาถามว่า ท่านมองออนนายกองช้างอยู่แห่งใด เราจะเอาเนื้อความมาแจ้งว่า ราชนัดดาพระเจ้าอยู่หัวใคร่ใจจะมาเที่ยวโรงช้าง ขุนวังสั่งความกำกับมาว่าให้ท่านมองออนจัดการปฏิสันถานให้ควรแก่การ นายช้างคนหนึ่งจึงวิ่งไปบอกมองออนนายกอง มองออนก็จัดการต้อนรับสอพิญญาเป็นอันดี และเพื่อจะเอาใจหลานพระเจ้าแปร มองออนก็สั่งให้นายช้าง เร่งให้ช้างประจำขาของตัวออกมาเรียงขนาดประสงค์ให้สอพิญญาดูให้กระจ่างในตา และนายกองก็สั่งให้นายช้าง แปรขบวนพาหนะของตัวออกขโยกเล่นไล่ตามเชิง ประหนึ่งจะลองกระทบฝีงากัน และเมื่อสอพิญญานี้มา ไขลูทหารคู่ใจก็ติดตามมาด้วย และไขลูผู้นี้เป็นคนฝีมือจัด พระเจ้าหงสาวดีแต่งให้เป็นหัวหน้าทหารดาบ และไว้ใจให้เป็นทหารประจำตัวสอพิญญาผู้น้อง มีเหตุไปทางไกลเวลาใด ไขลูก็ตามสอพิญญาไปด้วยทุกคราว แต่ไขลูถือตัวว่าเป็นผู้มีฝีมือดี สันทัดเพลงดาบยิ่งกว่าบรรดาทหารอื่นในกองทัพเมืองหงสาวดี จะเจรจาการใดก็โฮกฮาก และมักออกปากหมิ่นฝีมือผู้อื่นเป็นเนืองนิด ครั้นเห็นเหล่าช้างของเมืองแปรขยายกระบวน ทำทีประจันบานแก่กันกระนั้นก็ย่ามใจ และเอ่ยเป็นทีประมาทว่า ทหารเหล่าช้างของเมืองแปรมีทั้งสิ้นแต่เพียงเท่านี้หรือ สังเกตเห็นนายช้างเหล่านี้พอสักแต่จะขับขี่ได้ แต่จะหาบังคับพาหนะของตัว ให้เหยาะย่างไล่เลี้ยวเอี้ยวตัวเป็นอันงามนั้นหาไม่ได้ แล้วขณะนั้นไขลูเห็นพลายตัวหนึ่งเหิมจัดกว่าบรรดาช้างตัวอื่น พอควานใส่เข้าประจันหน้ากับตัวใด พลายตัวนั้นก็แปร่นเข้าใส่ ครั้นเข้าประชิดตัวแล้ว นายช้างลงขอสับให้เบนออก พลายนั้นก็ไม่ใคร่จะยอมเบนตาม มุ่งหน้าจะลองฝีงาด้วยพลายอื่นอันยืนเบื้องหน้าฝ่ายเดียว จนในควานช้างตัวอื่นออกแรงเหนื่อยทำทีจะลงขอยั้งไว้หยุด ไขลูจึงถามมองออนนายกองว่า ช้างนั้นชื่อใด และกำลังจัดนักหรือ มองออนก็สำแดงว่า ช้างนี้คือพลายธนูเพชรเป็นช้างหน้าตัวยงทรงพลัง จัดว่าเป็นเอกผิดจากนายช้างคู่ขาประจำผู้นั่งสำทับอยู่บนคอแล้วช้างอื่นจะหยุดไว้ก็เหลือกำลังแต่ควานคู่ขายังรั้งไว้เต็มปล้ำกระนั้น ไขลูก็เอ่ยว่า ทำไฉนเราจะได้ลองเชิงพลายธนูเพชรบ้าง นายกองเห็นไขลูวางตัวสนิทสนมกับราชนัดดาพระเจ้าแปร ก็ผ่อนตามประสงค์จะเอาใจไว้จึงว่าเมื่อท่านเห็นจะรั้งพลายธนูเพชรออกห่างหมู่ช้างอื่นไว้ได้ ก็ลองกำลังตามอัธยาศัยเถิดแล้วมองออนก็สั่งให้แยกพลายธนูเพชรออกห่างหมู่ช้างอื่นไว้ และให้ควานประจำเลื่อนไปอยู่ท้ายช้าง แล้วไขลูก็ขึ้นกำกับคอใส่เปร่นแปร่ จะเข้าลองเชิงกับช้างอื่น แต่พอจะปะทะไขลูก็หักโดยฝีมือ ลงขอบังคับให้พลายธนูเพชรเบนออกได้ตามปรารถนาทุกคราวคนดูก็สรรเสริญว่า นายทหารหงสาวดีผู้นี้ ขี่ช้างสันทัด แหล่ท่าเจริญตานักแต่พลายธนูเพชรหาแรกผิดกลิ่นผิดขาประจำ ก็ชักหูผึ่งสงสัยอยู่ แต่ยังไม่ดุเดือดโดยวิสัยพลายตัวขนอง ครั้นไขลูใส่เข้าหาช้างตัวอื่น แล้วสับขอรั้งออกหลายยกหลายคราชนี้ รอยขอต้องตระพองเจ็บเข้าก็ชักทะยานใจ ส่งเสียงโกจนาฏร้องฟาดงวงอยู่ผลุงผลุงแล้วจะสลัดเอาไขลูลง พลางควบทะยานเข้าไล่ช้างอื่น ไขลูต้องระวังตัวมิให้ตกก็หนักใจประการหนึ่ง ทั้งจะต้องระวังมิให้พลายธนูเพชรทำช้างอื่นเป็นอันตรายยังอีกประการหนึ่งก็ละล้าละลังพวักพวนอยู่พลายธนูเพชรตัวสำคัญเห็นเชิงคนบนคออ่อนลงกำลังเมามันก็แล่นเข้าชนช้างอื่นพลายบางตัวทานกำลังมิได้ก็ล้มหกควานตกบาดเจ็บ หมู่ช้างหลวงก็ตื่นแตกรวนเรเป็นอลหม่าน ไม่มีคนใดจะกล้าใส่ช้างของตัวออกรับด้วยพลายธนูเพชร มองออนเห็นภัยฉะนั้นก็ตกใจ จะแหวกเข้ากั้นกลางประการใดก็มิได้ ด้วยพลายธนูเพชรอาละวาดเต็มที่อยู่กลางหมู่ช้างทั้งหลาย ยิ่งดูก็ยิ่งทุกข์หนัก เพราะนายทหารหงสาวดีบนคอนั้น สังเกตทีจะเอาไม่อยู่แล้ว มองออนก็หันปรับทุกข์ด้วยคนข้างเคียงว่า จะจัดการสถานใดดี นายช้างผู้หนึ่งจึงแนะนำว่า ให้นำพลายอื่นเข้ารุกพลายธนูเพชร กันออกไปจากฝูง จึงจะระงับความระส่ำระสายลงได้ มองออนก็ว่านอกจากพลายทลายพิมานแล้ว จะหาช้างอื่นต่อแรงกับพลายธนูเพชรนี้ไม่มี แต่พลายทลายพิมานก็กำเริบมันนัก จึงต้องตกปลอกไว้หาคนบังคับขี่ไม่ได้ ขืนนำมาก็จะช่วยกันอาละวาดเป็นสองแรง มองอ่อนว่าแล้วก็น่าสลดอยู่ แต่ขณะนั้นไพร่ประจำโรงก็วิ่งมาบอกมองอ่อนว่า เจ้ามะจาพลช้างผู้หนึ่ง บังอาจเข้าไปแก้ปลอกพลายทลายพิมาน ข้าพเจ้าห้ามมะจาก็ไม่ฟังคำ มองอ่อนไม่ทันจะออกปากตอบ แลไปเห็นพลายทลายพิมานวิ่งออกมาจากโรง มีเจ้าเจเลงกโบบังคับอยู่เหนือคอ แต่บรรดาช้างอื่น เมื่อเห็นพลายสำคัญชูงวงแปรนเข้ามาหาพวกตัวฉะนั้น ถึงวิสัยสัตว์ก็ประมาณกำลังของสัตว์ด้วยกันถูก ต่างตัวต่างเกรงพลายทลายพิมานอยู่ จึงตื่นเตลิดแหวกทางออกเป็นช่องเหลือแต่พลายธนูเพชร ยืนย่ามใจโคลงตัวอยู่ตรงกลาง ฝ่ายพลายทลายพิมานนั้น ตกปลอกทรมานมานานวัน เมื่อหลุดออกจากที่พันธนาการได้ดังนั้นก็เริงใจนัก แลเห็นเพื่อนตัวยืนชุมนุมกันเป็นกลุ่มก็ใคร่ใจจะผลใส่ตามเชิงที่เมามัน แต่พอใกล้ช้างอื่นหลบเลี่ยงไปเสีย แลเห็นพลายธนูเพชรแต่ตัวเดียวยังยืนเป็นทีจะต่อฝีงาด้วยต้องความประสงค์ก็หมายมั่นจะขยิกเข้าหา แต่เจเลงกโบหวังจะทำเพียงกันพลายธนูเพชรออกไปริมสนามให้ห่างฝูงช้างอื่น ระงับเสียซึ่งการโอลหม่านรวนเร จึงเมื่อพลายทั้งสองเข้ามาถึงระยะใกล้กันแล้ว เจเลงกโบก็เบี่ยงหวังจะหมุนให้ช้างพลายทลายพิมาน เข้ากันพลายธนูเพชร แต่เห็นไขลูไม่ได้เบนช้างตาม กลับยืนจังก้าเหมือนจะออกศึกกระนั้น เจเลงกโบก็ร้องบอกไปว่า เชิญท่านนายทหารหงสาวดีเบนช้างเบี่ยงไปเสีย ข้าพเจ้าจะได้กันพลายตัวนั้นออกที่กว้าง มิให้เกิดอันตรายแก่ฝูงช้างและพนักงานคนอื่น ซึ่งท่านไม่เบนหน้าช้างดังนั้น จะมีอันตรายแก่ข้าพเจ้าผู้เจตนาจะเข้าช่วย